เดี๋ยวก่อนครับ
นาทีเสียงกรี๊ดถล่มทลาย
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
สงสัยมากเลยครับลิศ
ทำไมครับ
ตะกี้ฟังข้างหลังไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยชัดครับชื่อเพลงชอบกระถีบหรือเปล่าครับ
จริงเหรอครับ กันครับ ชอบเขาแล้วเราจะไปถีบเขาทำไมล่ะครับ
อ๋อ
ชอบเขาเราก็จีบเขาสิครับ
เอาละครับ
ถ้าชอบก็ถีบมันก็เป็นชอบก็ถีบเลยชอบก็ถีบ
ไม่เอา
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
แต่ว่าชอบท่าเต้นมากเลยครับลิศ
จริงไหมกัน
จริง
โอ้แต่ลิศว่า คือลิศเต้นอาจจะธรรมดานะแต่ถ้าเกิดการเต้นเนี่ยน่ารักแน่นอนเลยลิศว่า
ผมเต้นไม่ค่อยเก่งครับ
เต้นเป็นหรือยัง
ไม่เป็น
นั่นไง แล้วเพื่อนเต้นเป็นหรือยังครับ
สอนหน่อย
นี่ เขาเต้นเป็นกันหมดแล้วมีกันยังเต้นไม่เป็นถ้างั้น เดี๋ยวลิศสอนเต้นทั้งกันแล้วก็เพื่อนๆที่ยังเต้นไม่เป็นไปพร้อมๆกันเลยนะครับเฮ้ย
เต้นพร้อมกันนะครับ โอเคเปล่า
เต้นนะอ่ะ
เอาท่าฮุกเลย
ท่าแรกนะ1 2 3ชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยแซ่ ยังไม่จีบเลยยังไม่จีบเลยนะอย่า ชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน
ขอบคุณครับ
กัน ไม่ขอพูดอะไรคำหนึ่งได้ไหม
ได้ครับลิศ
กันน่ารักมากอ่ะ
ขอพูดอีกคำได้ไหม
น้ำตาไหล
เหงื่อ
เหรอ
ขอพูดอีกคำได้ไหม
ได้ครับกัน
ลิศน่ารักมากกว่า
ชมกันอย่างนี้ก็เขินดีกว่า
ครับ
อ่ะ เซนร้องเพลงครบซ้อนไปแล้ว ลิศก็ร้องชอบก็จีบไปแล้ว
ครับ
มีเพลงใหม่หรือเปล่ากันน่ะ
มีครับลิศ
จริงไหม
จริงไหมจริงไหมนี่แบบว่า สำเนียงนี่มามากเลยนะลิศ จริงจริง
ขอโทษด้วยนะครับที่ลิศเกิดที่ลอนดอน ถึงเวลาอันควรแล้วนะครับที่เราจะพบกับนักร้องรูปหล่อตัวพ่อคนนี้ เรื่องเสียงเขาไม่เคยแพ้ใคร เรื่องหน้าตาเขาก็หล่อกินขาด เสียอย่างเดียวเรื่องมารยาทไม่ค่อยได้เรื่อง
จะดีให้หมดก็ไม่ได้
เอาละ ขอเชิญพบกับกันเดอะสตาร์ครับ
น่ารักนะครับผมก็ ครับผมก็ วันนี้ครับมีเพลงใหม่ครับ ผมว่าทุกคนคงเคยฟังกันนะครับผม รู้เธอข้องใจใช่ไหม สงสัยในความหวังดี ว่าที่ฉันทำนั้นมีเจตนาใด ลองส่งมาคู่นี้สักหน่อย อย่าคอยจับที่หัวใจ ถ้าเธอกลัวว่าฉัน หวังดีก็ส่งรักไป ในวันนี้ยินดีจะเอ่ยไปตรงๆช่วยกันร้องได้ไหมครับ หวังดีก็ส่งรักขอเธอประจักษ์หัวใจ หวังเพียงได้เคียงใกล้ได้ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เธอรู้และไว้ใจ ไม่ต้องตอบแทนให้ฉัน แค่ให้ฉันได้รักเธอไป ก็พอ สู้ๆนะครับ ขอเสียงให้กันหน่อยแล้ว อยากกระซิบว่าไม่รักเธอ ถ้าไม่อยากจะฟังก็ปิดหูไป ไม่ชอบให้ใครห่วงหา ฉันยอมให้ใครให้ใส แต่อย่าคิดระแวงหรือแคลงใจกันเลย หวังดีแต่สองรักขอเธอประจักษ์หัวใจ หวังเพียงได้เคียงใกล้ได้ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เธอรู้และไว้ใจ ไม่ต้องตอบแทนให้ฉัน แค่ให้ฉันได้รักเธอไป ก็พอ สิ่งที่ฉันอยากจะขอ ก็คือรักเธอคนนี้ รักโดยไม่มีข้อแม้ หวังดีแต่สองรักขอเธอประจักษ์หัวใจ หวังเคียงไม่เคียงไกลได้ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เธอรู้และไว้ใจ ไม่ต้องตอบแทนให้ฉัน แค่ให้ฉันได้รักเธอไป ก็พอ หัวใจ หวังเคียงไม่เคียงไกลได้ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เธอรู้และไว้ใจ ไม่ต้องตอบแทนให้ฉัน แค่ให้ฉันได้รักเธอไป ก็พอ แค่เพียงขอให้เธอเข้าใจ ของคนหวัง ดี ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากนะครับ หวังดีประสงค์รักนั่นเองนะครับก็ ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับเพิ่งได้รับข่าวดีนะครับก็เพลงนี้นะครับติดชาร์ตอันดับหนึ่งทั่วประเทศแล้วนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากที่ชอบเพลงนี้กันนะครับผมแล้วก็ ต่อไปครับ ขอบคุณครับผม ลำดับต่อไปนะครับผมต้องบอกว่า ถึงคราวของรุ่นพี่ของเราแล้วนะครับ เป็นรุ่นพี่ซึ่งต้องบอกว่าเป็นไอดอลของกันเลยนะครับผมในบ้านเดอะสตาร์นะครับ แล้วก็จะบอกว่าเขาคนนี้นะครับทั้งหล่อครับ ทั้งเสียงดีนะครับแถมเท่มากด้วยนะครับผมไปพบเขาดีกว่าครับพี่รุจเดอะสตาร์ครับ
เชิญขึ้นมาบนเวทีเลยครับมาแล้ว
อะไรอ่ะ
เชิญเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญ
เชิญเลยฮะ
เศรษฐกิจ
สัมภาษณ์นิดนึงขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับชื่ออะไรครับ
อ๋อย อ๋อยค่ะ
ชื่อหอย
อ๋อยค่ะ
อ๋อยนะฮะคุณอ๋อยนะครับเป็นแฟนคลับใช่ไหมครับ เอาละครับแหมดีใจด้วยนะอยากทำอะไรก็ทำกันเลยครับ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อ
อ่า
เงินจำนวนนี้เป็นของป้าป้าใต้ถุนบ้านที่รวมกัน ทำบุญ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับป้าๆด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับที่มาร่วมทำบุญกันนะครับอันนี้ก็มอบเสื้อนะครับ
มอบเสื้อ
แล้วมอบหนังสือและ
มีอะไรจะพูดขอบคุณ พี่อ๋อย
ครับก็ขอบคุณพี่อ๋อยนะครับแล้วก็ แฟนๆทุกคนนะครับที่รักกันแล้วก็ ครับก็จะไม่ลืมทุกคนครับผม
กอดเลยกอดเลยเอาละครับ
ต่อ
3 4 6 7 8 9 10 ยกน้ำคุ้มเลยคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
คุ้มเลย
โอ้ย
กันครับ
คุ้มเว้ยคุ้ม
เราต้องขอบอกนะครับว่าครั้งนี้เราต้องขอขอบคุณเดอะสตาร์จริงๆนะครับนี่เหลืออีกหนึ่งท่านครับ
ครับ ครับ